สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลธุรกิจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการล่าสุด ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ DOHOME หรือ DOHOME ครับผม ข้อมูลก็มาจากเอกสาร Open Day ล่าสุดที่ทางบริษัทเขาเผยแพร่เลย เราจะมาดูกันว่า เออผลงานเขาเป็นยังไง ทิศทางกลยุทธ์ แล้วตัวเลขพวกเนี้ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับตลาดค้าปลีกสินค้าบ้านเราได้บ้างนะครับ เปิดมาตัวเลขแรกเอ่อรายได้รวมจากการขายและบริการไตรมาส สอง ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ซึ่งลดลงไป เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตรงนี้น่าสนใจครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ตัวเลขรายได้ลดลงนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเลยนะคะ อาจจะมาจากกำลังซื้อโดยรวมที่แบบว่ายังไม่ค่อยฝืนตัวดีนัก หรืออาจจะเป็นเรื่องการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วย
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลธุรกิจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลประกอบการล่าสุด ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ของ DOHOME หรือ DOHOME ครับผม ข้อมูลก็มาจากเอกสาร Open Day ล่าสุดที่ทางบริษัทเขาเผยแพร่เลย เราจะมาดูกันว่า เออผลงานเขาเป็นยังไง ทิศทางกลยุทธ์ แล้วตัวเลขพวกเนี้ยมันบอกอะไรเกี่ยวกับตลาดค้าปลีกสินค้าบ้านเราได้บ้างนะครับ เปิดมาตัวเลขแรกเอ่อรายได้รวมจากการขายและบริการไตรมาส สอง ปีนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ซึ่งลดลงไป เก้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ตรงนี้น่าสนใจครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ ตัวเลขรายได้ลดลงนี่ก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูเลยนะคะ อาจจะมาจากกำลังซื้อโดยรวมที่แบบว่ายังไม่ค่อยฝืนตัวดีนัก หรืออาจจะเป็นเรื่องการแข่งขันที่สูงขึ้นด้วย แต่อืมพอไปดูอีกตัวเลขหนึ่งนะคะ กลับมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ คือเรื่องอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ
นั่นสิครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่าแปลกใจนิดหน่อย คือถึงรายได้จะหายไป แต่อัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross profit margin เนี่ย กลับขยับขึ้นจาก สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปีก่อน มาเป็น สิบแปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ในไตรมาสนี้ อันนี้คือส่วนต่างกำไรก่อนหักค่าใช้จ่ายอื่นๆ เนาะ มันเพิ่มขึ้นสวนทางกับยอดขายนี่สิครับ
ค่ะ คือข้อมูลเขาชี้แจงว่าส่วนใหญ่มาจากการปรับเปลี่ยนส่วนผสมผลิตภัณฑ์ที่ขาย หรือที่เราเรียกว่า product mix นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าพวกวัสดุก่อสร้างที่มีอัตรากำไรขั้นต้นสูงขึ้น ตรงนี้เลยเหมือนช่วยพยุงภาพรวมไว้ได้
อ๋อครับ
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่าอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่เขาเน้นขายของที่กำไรดีขึ้น หรือเน้นกลุ่มลูกค้าผู้รับเหมามากขึ้นหรือเปล่าในช่วงที่ลูกค้ารายย่อยอาจจะซื้อน้อยลง
เหมือนพยายามเอ่อเลือกขายของที่กำไรต่อชิ้นมันดีขึ้น มาชดเชยแม้จำนวนชิ้นที่ขายอาจจะน้อยลงไป อืม แล้วฝั่งค่าใช้จ่ายเหรอครับ พวกค่าใช้จ่ายในการขายและบริหาร หรือ เอส จี แอนด์ เอ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ตัว เอส จี แอนด์ เอ ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนต่อรายได้รวมนะคะ ขยับขึ้นนิดหน่อยค่ะ จาก สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์มาเป็น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ เพราะถึงจะพยายามคุมค่าใช้จ่าย แต่พอฐานรายได้มันลดลง สัดส่วนค่าใช้จ่ายบางตัว โดยเฉพาะพวกค่าใช้จ่ายคงที่อะเทียบกับรายได้มันก็จะสูงขึ้นเป็นธรรมดาค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแรงกดดันต่อกำไร
ครับ พอหักลบกลบหนี้กันหมดทั้งรายได้ที่ลดกำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็เจอค่าใช้จ่ายที่สัดส่วนสูงขึ้น สุดท้ายแล้วกำไรสุทธิเป็นยังไงครับ
กำไรสุทธิไตรมาสนี้ก็เลยออกมาอยู่ที่ ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด ล้านบาทค่ะ ลดลงไป สิบแปดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนหน้า ตัวเลขนี้ก็สะท้อนชัดเจนนะคะว่า ผลกระทบจากรายได้ที่ลดลงเนี่ย มันมีน้ำหนักมากกว่าเรื่องกำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น หรือการควบคุมค่าใช้จ่าย
อืม เข้าใจครับ แต่ถึงกำไรจะลดลงก็เหมือนจะมีสัญญาณบวกๆในเชิงโครงสร้างการเงินอยู่บ้างใช่ไหมครับ เห็นว่าพวกหนี้สินต่อทุนลดลง
ใช่ค่ะใช่ ตัวอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ หรือ ไอ บี ดี เอ นะคะ ลดลง อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ บอกว่าโครงสร้างการเงินเขาแข็งแรงขึ้น ลดความเสี่ยงทางการเงินลงไป
อือฮึ
ซึ่งอาจจะทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในอนาคต แล้วก็มีอีกตัวคือวงจรเงินสดหรือ cash cycle ก็สั้นลงนิดหน่อยด้วยค่ะ
อ๋อ การที่วงจรเงินสดสั้นลงนี่มันสำคัญยังไงกับธุรกิจค้าปลีกแบบ DOHOME เหรอครับ
สำคัญมากเลยค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีสต็อกสินค้าเยอะ ๆ แบบนี้ การที่บริษัทเปลี่ยนสินค้าในสต็อกกลับมาเป็นเงินสดได้เร็วขึ้นเนี่ย มันหมายถึงสภาพคล่องที่ดีขึ้น ลดความจำเป็นที่ต้องไปกู้เงินระยะสั้นมาหมุนเวียน ก็ช่วยลดต้นทุนทางการเงินไปได้อีกทางหนึ่งค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปคือก็เจอความท้าทายเรื่องยอดขายแหละ แต่ก็พยายามบริหารจัดการเรื่อง Product Mix เพื่อรักษาอัตรากำไรขั้นต้น แล้วก็มีโครงสร้างการเงินที่ดูดีขึ้น ทีนี้ถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ กลยุทธ์เขาเป็นไงต่อ เห็นว่ายังขยายสาขาอยู่เรื่อย
ถูกต้องค่ะ บริษัทยังเดินหน้าตามแผนขยายสาขานะคะ ทั้งรูปแบบที่เป็นสาขาขนาดใหญ่ ตั้งเป้าไว้ สามสิบสอง สาขาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีรูปแบบร้านเล็กลงมาคือ DOHOME To Go อันนี้จะเน้นเข้าถึงชุมชนมากขึ้น เพิ่งเปิดสาขาที่ สิบหก ไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง การมีสาขารูปแบบใหม่ ๆ แบบนี้ ก็อาจจะเป็นทางหนึ่งในการรับมือกับยอดขายสาขาเดิมที่อาจจะโตช้าลงนะคะ
ครับ นอกจากเรื่องสาขา ก็เห็นมีเรื่องบริการเสริมเข้ามาเยอะเหมือนกัน ทั้ง Home Service ที่เป็นบริการเกี่ยวกับบ้านครบวงจร แล้วก็มี Fit in Furniture ด้วย รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆ Marketplace Chat and Shop ตรงนี้มองว่าเป็นการปรับตัวยังไงครับ
ก็น่าจะเป็นความพยายามสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็เพิ่มยอดขายต่อลูกค้าหนึ่งรายให้มากขึ้น คือยุคนี้แค่ขายของอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้ว การมีบริการครบวงจรเข้ามาเสริมเนี่ย มันช่วยสร้างความแตกต่างได้ แล้วก็อาจจะดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่มองหาความสะดวกสบายได้มากขึ้นด้วยค่ะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการลูกค้าที่เปลี่ยนไป
ครับ ภาพรวมก็คือ ถึงแม้จะมีแรงกดดันด้านยอดขาย แต่ดูโฮมก็พยายามปรับตัวในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งการบริหาร Product Mix การคุมค่าใช้จ่าย เสริมความแข็งแกร่งทางด้านการเงิน แล้วก็เดินหน้าขยายธุรกิจทั้งรูปแบบสาขาที่หลากหลายขึ้น แล้วก็เพิ่มบริการใหม่ ๆ เข้ามาด้วย
ใช่เลยค่ะ คือจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตัวเลขผลประกอบการ ไปจนถึงกลยุทธ์ต่างๆ ทั้ง Home Service Fit In การมีทั้งสาขาใหญ่ สาขาเล็กแบบ To Go รวมถึงช่องทางออนไลน์อีก มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า โมเดลธุรกิจแบบผสมผสานที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ย จะเป็นคำตอบที่ยั่งยืนสำหรับดูโฮมในการรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจ หรือความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วในระยะต่อไป เขาจะมีการปรับเปลี่ยน หรือจะเน้นย้ำตรงส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามดูอันต่อไปค่ะ